CREATIVE PEBBLE X PLUS ลำโพง 2.1 ที่มาพร้อมไฟ RGB ที่สามารถปรับแต่งได้ เพลิดเพลินกับเสียงที่กว้างและเบสที่ลึก ด้วยซับวูเฟอร์ขนาดกระทัดรัดที่ปรับแต่งมาเป็นอย่างดี ดีไซน์ทรงกลม สีดำ พื้นผิวด้านแบบมินิมอล มาพร้อมกับ driver full range ขนาด 2.75 นิ้ว ให้กำลังขับ 15 วัตต์ และ peak power สูงสุด 30 วัตต์ เมื่อเชื่อมต่อ USB กับ PC ทำงานร่วมกับซับวูเฟอร์ที่มี Passive Radiator คู่ สามารถถ่ายทอดเสียงได้สมดุล คมชัด และมีเบสที่ลึกและหนักแน่น แนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์ 30 วัตต์ และ 60 วัตต์ขึ้นไปที่รองรับ PD 3.0 เพื่อได้กำลังเสียงที่เต็มกำลังแบบลั่นๆ โครงสร้างซับวูเฟอร์แข็งแรงขึ้น ผนังหนา 15 มิลลิเมตร ลดเสียงสะท้อนและป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอก ออกแบบด้วยมุม 45 องศา เพื่อให้เสียงส่งตรงไปถึงคุณ เพื่อให้คุณได้รับประสบการณ์ที่สมจริง เพิ่มสีสันให้โต๊ะทำงานของคุณด้วยไฟ RGB เชื่อมต่อกับอะแดปเตอร์ 30 วัตต์ขึ้นไป เพื่อให้ได้ความสว่างของไฟที่มากขึ้น การเชื่อมต่อแบบมีสายและไร้สายไม่ว่าจะเป็น USB Bluetooth 5.3 และสาย AUX 3.5 ต่อไปเราไปฟังเสียงลำโพงกัน
And then the nightmare begins.
Hands above your head, now!
You stay. To new beginnings.
You make me nervous, that's
ทั้งหมดนี้ซื้อได้ที่ GGP by GadgetPlay.